อันนี้คือข้าวดิบ
อืม
ซึ่งบ้านๆใส่เลยก็เหมือนข้าวดิบ แต่อันนี้หุงแล้ว
หุงแล้ว
อันนี้เอาปุ๋ยเนี่ยมาแล้วก็มาหุงก็สามารถที่ใส่พืชปุ๊บก็กินได้เลย นะครับ ที่ท่านใส่ ฝากข้าวท่านจะสุกใส่ดิบๆไปเนี่ยนะต้องใช้อะไรฮะแสงแดดใช้ฝน
อืม
ใช้สภาวะอากาศปรับปรุงให้เนี่ยมันเป็นปุ๋ยก่อน พอเป็นอาหารเสร็จแล้วพืชถึงกินได้ เราใส่ไปดิบๆนี่กินไม่ได้นะ พืชกินไม่ได้เลยนะครับ กินไม่ได้ไม่พอมีสารโซดาไฟอยู่เปล่าก็ไม่รู้ถ้ามีอยู่ปั๊บเนี่ยรากเสียอีก
อืม เป็นแหล่งเชื้อราอีก
ครับ
อ๋อหมายถึงว่า
นั้นไม่แนะนำเลย
ปุ๋ยคอกดิบๆเลยนะ
ครับ อันนี้ไม่แนะนำให้ใส่
แล้วคิดว่าเป็นเพราะอะไรอะคะ
ก็เพราะว่าไม่เกิดการย่อยสลาย ใน
มันยังไม่ได้อยู่
ทั้งๆที่เขาทิ้งไว้เก่าแล้วนะ
ครับ ถึงทิ้งเก่าอยู่ก็ไม่ ย่อยสลายไม่หมดด้วยโซดาไฟบ้างด้วย จุลินทรีย์ที่ไม่มีประโยชน์ด้วยเชื้อโรคบางอย่าง
แล้วเรามาหมักนี้แล้วโซดาไฟที่มีอยู่มันไม่
ย่อยสลายหมดครับ ถ้าถามได้ดีมากเลยที่เห็นเนี่ยเป็นปุ๋ยบริสุทธิ์แล้วจะย่อยสลายหมดแล้ว
แล้ว แล้ว
เนี่ยคือจุดที่
ตอนแรกเลยเราคัดเลือกขี้ไก่ที่ไม่ได้จาก ไม่ใช้จากเล้าที่ใช้โซดาไฟได้ไหมครับ
ที่มันหยาบๆนี่มันละเอียดลงไปอัตโนมัติเลยเหรอ
ขี้ไก่นี่เขาไม่ได้ใช้โซดาไฟนะขี้หมูเนี่ยตัวสำคัญ
อ๋อเหรอครับขี้ไก่ไม่ได้ใช้อะครับ
ไม่ค่อยไม่ใช้มั้ง
ถ้า
มัน
อ๋อ
ขี้หมูอะ
จะมีปน
ขี้หมูผมเคยโดนแล้วไปใส่
ขี้หมูเนี่ยน่ากลัวที่สุด
บางฟาร์มครับมีปนอยู่
กุ้ยช่ายแล้วเสร็จเลยอะ ตายเลย
บางฟาร์มเนี่ยเขาไปใส่ เขาไม่เชิงใส่โซดาไฟนะมันมีสารชนิดหนึ่งที่ฉีดพ่นแล้วแมงวันมันจะไม่มี
อ๋อ
ตัวนั้นอ่ะเขาปิดเราอยู่
อ๋อ
ทุกฟาร์มใช้อยู่
แต่เราก็พยายามที่จะคัดไหมครับ
แต่มันเป็นอันตรายต่อพืชเหมือนกัน
อืม
ถ้าเรามาย่อยสลายแล้วเนี่ยตรงนี้ก็จะไม่มีตกค้างอยู่
แล้วถ้าผลอย่างนี่เป็นขี้ไก่แกบใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าเกิดเป็นขี้ไก่ไข่ล่ะ
ขี้ไก่ไข่ก็มีประโยชน์เยอะแต่ก็ควรจะมาหมักก่อน หมักระยะอาจจะสั้นหน่อยสัก20 วัน
อืม
ก็จะเป็นจากที่ท่านใส่เยอะๆเลยเนี่ยท่านก็ใส่น้อยๆได้เพราะมันเป็นปุ๋ยบริสุทธิ์แล้วปุ๋ยที่ได้ผลนะครับถ้าอย่างนี้ต้องใส่เยอะๆเลยพืชถึงจะเห็นผล เราก็เสียเวลาเราเสียทุน
อืม
ที่จะเป็นปุ๋ยที่พืชกินได้เนี่ยต้องผ่านอะไรฮะผ่านฝนลงไปตกมาอีกในสวนเรา ตกไปในไร่เราแสงแดดต้องเผาไปอีก ไอ้นี้เรามาทำให้สุกเลยทำให้แบบเป็นปุ๋ยเลยก็ใส่แล้วกินได้เลยพืช ไม่ต้องรอระยะเวลา
เรื่องเมล็ดวัชพืชที่ตกค้างในปุ๋ยนี่มีบ้างไหมครับใน
ครับถ้าใช้วัตถุดิบอย่างนี้เลยจะมีพืชขึ้น
ผ่านการหมักแล้ว
วัชพืช แต่ถ้าเราหมักแล้วมันมีความร้อนระยะที่หมักใหม่ๆเนี่ยความร้อนสูงนะครับ
เมล็ดพวกนั้นก็ ตาย
ไอ้นี้ฮะความร้อนจะสูง
แล้วอุ
ระอุครับความร้อนจะสูงพอหมักความร้อนสูงปุ๊บมันจะฆ่าไอ้เมล็ดพืชอะเมล็ดหญ้าที่เราไม่ต้องการอะตายหมด ใส่ปุ๋ยนี่ไม่มีหญ้า ก็ถึงแนะนำว่าให้ใช้วิธีการหมักแล้วก็ใช้วิธีการที่
มันไม่ทันใจสงสัยต้องซื้อก่อนแล้วมั้ง
ซื้อไปลองใช้
2 เดือนไง
ซื้อไปลองใช้
2 เดือนบอกแล้ว20,000มา
อันนี้เดี๋ยวสูตรเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันที่นู่นแล้วกันน้องๆเดี๋ยวเราไปดูเรื่อง
โอเค
อ่า
เรื่องหน่อไม้
หน่อไม้ฝรั่งก่อน
ปะเราย้าย